นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญพระกระแสให้ กำลังถวายแด่คณะสงฆ์ ธรรม นาวาวัง ในงานโครงการนำเสนอผลการวิจัยประสิทธิผลหลักปฏิบัติ ธรรมนาวาวัง คณะสงฆ์ และอุบาสกอุบาสิกาที่มีส่วนร่วม ในการจัดโครงการครั้งนี้ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ประกอบด้วยผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ครูพระ สอนศีลธรรมในโรงเรียนที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คณะสงฆ์ภาคสอง คณะ ผู้วิจัย รวมทั้งคณะวิทยากร และผู้มีจิตศรัทธาและกุศลเจตนาในการทำงานเพื่อพระศาสนา ทุกภาคส่วนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่องค์พระประมุขของชาติไทย ได้พระราชทานความอุปถัมภ์แก่คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาในการศึกษา พระพุทธศาสนา การปฏิบัติตามหลัก ธรรมทางพระพุทธศาสนา และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้เป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต อันจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขที่ยั่งยืนสืบไป คุณความดีตามหลักพระพุทธศาสนาเริ่มด้วยศรัทธาคือความเชื่อในคุณของพระรัตนตรัย เป็นความเชื่อในความดีที่มีเหตุผล ศรัทธาก็คือสัมมาทิฏฐิระดับโลกิยะ เป็นความเห็นความเชื่อ ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิตที่ถูกต้องตามหลักแห่งความดี ทิฏฐิระดับนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณค่า เช่นอะไรดี อะไรชั่ว อะไรถูก อะไรผิด อะไรควร อะไรไม่ควร ถือเป็นความงอกงามแห่งจิตใจในเบื้องต้น ดังพุทธภาษิตว่า ศรัทธาพีชังตโปวุฒิ แปลว่าศรัทธาเป็นพืช ความเพียรเป็นฝน เมื่อมีศรัทธาซึ่งเปรียบด้วยเมล็ดพันธุ์พืช เมื่อมีความเพียรซึ่งเปรียบด้วยน้ำฝน พร้อมกับกายของเราซึ่งเปรียบด้วยพื้นดิน จิตใจก็จะงอกงามด้วยคุณความดียิ่งยิ่งขึ้นไป หลักการวิธีการในธรรมนาวาวังประกอบด้วยการกล่าวคำถึงพระรัตนตรัย การท่องธาตุกรรมฐาน การพิจารณาขันธ์ห้าและอริยสัจสี่ อันเป็นไปเพื่อปลูกศรัทธาในพระรัตนตรัยเป็นเบื้องต้น จากนั้นจะเป็นไปเพื่อ บริหารจิตเจริญปัญญา จึงเป็นหลักให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับภาคีเครือข่ายทีมวิทยากร ทำงาน บริหารวิชาการบริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนาแก่สังคม โดยมุ่งเน้นการสร้างศรัทธาและปลูกศรัทธาให้แก่ลูกหลาน เยาวชนและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ผ่านโครงการที่สำคัญสำคัญต่างๆเช่นโครงการบรรพชาและอบรมเยาวชนภาคฤดูร้อน งานสอนพระศีล งานพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ซึ่งมีครูพระ อยู่ทั่วประเทศจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน รูป โครงการนิสิตระดับปริญญาตรีปฏิบัติศาสนกิจก่อนเข้ารับปริญญา โครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของนิสิตและประชาชนทั่วๆไป โครงการแสดงธรรมบรรยายธรรมและปาฐกถาธรรมทั้งแบบในที่ตั้งและแบบออนไลน์ ชาวมจรและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จากได้ร่วมแรงร่วมใจกันด้วยกุศลเจตนาวิริยะอุตสาหะ ที่กล้าแกร่งในการศึกษา ปฏิบัติ และเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามหลักแห่งธรรมนาวาวัง เพื่อสนองพระราชศรัทธา และพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นฉัตรแก้ว ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยใต้ร่มพระบารมี ได้ร่มเย็นเป็นสุข ตราบจิรัฐิติกาลเทอญ